สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะทะเลใต้ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับ จากอำเภอขนอม โดยเส้นทางที่ จะวิ่งเข้าไปก็ นะครับ เป็นเส้นทางที่ เข้าได้ไม่ยากนะฮะ โดยจากป้ายนะครับ เส้นทางที่เราวิ่งเนี่ยเราวิ่งมาจากอ่าวท้องเนียนนะครับ เมื่อเราวิ่งออกมาแล้วผ่าน สี่แยกต้นจันทร์แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายตามป้ายเข้าไป ซึ่งเส้นทางนี้สามารถที่จะวิ่งตรงไปทะลุออกที่อ่าวแขวงเพลาได้นะครับ อ่าวแขวงเพลาเนี่ยมันก็จะเป็น พื้นที่ที่เป็นท่าเรือเฟอร์รี่เก่านะ ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่คน ที่มาเที่ยว อำเภอขนอมเนี่ยก็จะต้อง แวะไปเยี่ยมชมกัน เส้นทางตอนนี้คือรถน้อยมากนะครับ สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ ได้อย่างสะดวกสบาย เป็นถนนที่ รถสวนกันได้นะครับ ถนนเลนเดียวรถสวนกัน และทางด้านหน้านั่นคือภูเขาที่เป็น แหล่งอุทยานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบนนั้น
เราไปจุดชมวิวกันเพื่อนๆ
เอาละครับเพิ่มมาถึงจุดนี้เราก็จะขับรถขึ้นไปบนเขานะครับ ซึ่งทางด้านบนเนี่ยก็จะมีจุดชมวิว แล้วก็มีอุทยานแห่งชาตินะครับ อยู่ทางด้านบนซึ่งเป็นสำนักงานของเจ้าหน้าที่ เส้นทางก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางสำหรับรถเลนเดียวนะครับ การสวนกันเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากเลยนะ รวมไปถึงถนนเนี่ยก็ลูกรังสมชื่อนะครับ มีก้อนหินก้อนใหญ่ๆโผล่ขึ้นมามากมายเลยนะครับ ทางฝั่งทางขวามือก็จะเป็นทางที่ติดกับภูเขา ส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นเหวนะครับ ถ้าถ้าตกลงไปก็อาจจะบาดเจ็บได้นะครับ ต้องระมัดระวังด้วยเวลาที่เราขับขึ้นไป โชคดีว่าช่วงเวลาที่ผมขึ้นไปเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับ ถนนค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะขับถึงนะครับ ตรงบริเวณป้ายของอุทยานแล้วครับ ซึ่งเป็นป้ายที่ทำด้วยไม้แล้วก็วางไว้บนแนวหินนะ
<laughs> ครับพี่ อ๋อมีมีข้างบนอีกใช่ไหมอ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายป้ายแป๊บ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ
ครับเมื่อสักครู่ก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับกำลังที่จะลงจากเขานะครับ เพื่อลงไปที่อ่าวท้องเนียนนะก็ได้บังเอิญเจอกันพอดีนะครับ ก็เลยได้ให้คำแนะนำนะครับว่ายังมีพื้นที่ที่มันสวยมากกว่านี้รออยู่ทางด้านหน้า เดี๋ยวเราจะขับรถไปชมกันครับ ครับและทางด้านหน้าที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ หลังคาสีเขียวๆนั่นก็คือสำนักงานของอุทยานนั่นเอง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ผมมองว่าเป็นพื้นที่ที่วิวสวยมากนะครับโดยเฉพาะตอนเช้า ด้วยความที่แสงแดดมันส่องมาจากทางทะเลนะครับ อ่ามันก็จะทำให้เรามีความอบอุ่น แล้วก็รวมไปถึงวิวทิวทัศน์ ทางรอบๆของตัวเราครับ ก็มีความร่มรื่นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ขอจอดรถเพื่อที่จะพักผ่อนแล้วก็เสพบรรยากาศรอบข้างสักหน่อยแล้วกันเนาะ เอาละครับ เมื่อทานขนมเรียบร้อยเสพบรรยากาศจนอิ่มแล้วก็ได้เวลาที่จะขับรถเดินทางลงจากเขาครับผม เอาละตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ จะสังเกตว่าครับว่า รอบข้างก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ซึ่ง เป็นต้นไม้ที่เจ้าหน้าที่เขาได้นำมาปลูกไว้นะครับ เพื่อสร้างทัศนียภาพให้มีความร่มรื่นและสวยงาม ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมขึ้นมา ผจญภัยทางด้านบนนี้ได้นะครับ เอาละครับ เรากำลังจะลงเขากันแล้วครับ เราต้องขับด้วยความระมัดระวังอีกเช่นเคย เพราะว่าถนนก็ยังเป็นถนนลูกรังเหมือนเดิม โดยเฉพาะทางด้านขวามือของผมเนี่ยก็คือเหวนะครับ ดังนั้น ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังอย่างมากเลยครับ
โอ้โอ้ โอ้ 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 ทาง โอ้สุดยอดทาง
นะครับ
ไม่ทาง ทางนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ครับ
จุดชมวิวอยู่ไหนนะพี่
อะไรครับ
จุดชมวิวอ่ะ
จุดชมวิวมันมันก็มาจุดได้แค่นี้ครับ
อ๋อเหรอครับ ผมว่าแล้วโอเคเมื่อกี้นี่ก็ ไปถึงตรง ไอ
สำนักงาน
เห็นมีสำนักงานเมื่อกี้เราวิ่งกลับมาเลย
อ๋อ แล้ว
โอ้
แล้วไป ไปไปฝั่งต้องหยีได้ยังครับ
ยังเลยพี่มันไปทางไหนมัน
ยัง
ขับ
ในรู้จักในโปรไหมครับ
ฮะ
ทางในโปร
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย ไป ไปที่ตลาดบางเปงใช่ไหมครับเคยไปแล้วก็ตรงตรงอย่างเดียวเลยครับไปติดไฟแดงก็ตรงเลย
อ่า ครับ
แล้วก็มันจะไปออกเขาเรียกอะไร
อ่า
ไออันนี้ก็ได้ ไอพิมพ์ว่า เออเขาไปดำ
เขาพายดำ
ครับ
อ๋อเขาพายดำอ๋อครับพี่ครับพี่
ครับหรือว่าพิมพ์ว่า อ่า อะไรอะไรนะโรงแรมราชา
โรงแรมราชา
ครับ
ครับพี่
แล้วก็มันจะเลยโรงแรมราชาไปอีกวิ่งตรงไปเลยครับถนนเส้นนั้นมันจะสวยเพราะเพิ่งทำเสร็จ
เหรอฮะอ๋อโอเค
ครับ สำนักงานใหญ่ของงานการหนองก็อยู่ที่นั่น
อ๋อเหรอฮะ
ครับ วิวจุดชมวิวก็อยู่นั่นครับ
อ๋อ
สวย
ครับพี่ครับพี่เดี๋ยว จดจดจด
อย่างก็ก็
เขาพายดำนะ
ครับเขาไฟดำแต่สัญญาณไม่มีครับตรงนี้
งั้นจดจดเป็นตัวหนังสือไปก่อน
อ๋ออ๋อ
แล้วเดี๋ยวค่อยไป search ข้างล่าง
อ่ามันจะมันจะไปสายเดียวกับไอ้โรงแรมราชา
ครับพี่ เขาพลายดำ
เขาไฟดำ แต่ถ้าไปฝั่งนั้นนะก็มีเนินเทวดาก็มี อ่านาไม่เท่า
อ่า น้ำไม่เท่า
ครับเคยได้ยินไหม
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับผม
เดี๋ยวลงแล้วอืม
ต้องบอกว่าการขึ้นมาบนอุทยานในวันนี้นี่คุ้มค่ามากๆนะครับ ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งการผจญภัยและยังได้แลนด์มาร์คใหม่ๆจากเจ้าหน้าที่ด้วย เดี๋ยวในครั้งหน้าเราก็จะไปตามที่เจ้าหน้าที่ได้บอกไว้นะครับ เอาละตอนนี้เราก็ต้องขับรถลงเขาด้วยความระมัดระวังอีกเช่นเคย แหมแต่ก็สนุกมากๆเลยนะครับ เส้นทางแบบนี้ก็เป็นเส้นทางที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่ อยากได้ความตื่นเต้น นะก็ลอง ขับขึ้นมาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ๆเนาะ
ต้นไม้มันบังสวยมาก
ทางด้านขวามือที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือเหวนะครับผมลงไปด้านล่างนู้นวิวสวยก็จริงแต่ก็แฝงไปด้วยอันตราย ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงรถแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะครับ จะมีเสียงกระแทกอยู่เป็นระยะระยะเนาะ ก็ด้วยว่าถนนมันไม่เรียบนะครับ เป็นถนนลูกรัง เละบ้างหินบ้าง นะก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง
นะครับติดแล้ว ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ สถานที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะทะเลใต้ อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้นี่คือเส้นทางของการ เดินทางไปยังอุทยาน ซึ่งมันอยู่บนเขานะแล้วก็ สวยงามมากๆเลยนะในตลอดเส้นทางนะครับ ยังอุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติต้นไม้ นะครับ รวมไปถึง พวก พืชพันธุ์ต่างๆนะที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากนะครับ และส่วนทางด้านล่างถ้าไปทางด้านนู้นก็จะเป็น อ่าวท้องชิงนะ แล้วก็อ่าวแขวงเพานะครับซึ่งอยู่ทางด้านล่างนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกัน ตอนนี้เราก็ ขับรถเหนื่อยๆครับพักทานขนมกันก่อน
ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวหรือการผจญภัยในที่ต่างๆก็หวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้ถ้าหากว่าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ช่องและก็เพจ Ecobiker ไบเกอร์ตัวน้อยร้อยกว่า CC ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปผจญภัยที่ไหนอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ